อ่ะฮัลโหลครับก็พูดครับ
อ่ะคุณก็แล้วน้องฮัทนะครับ
อ๋อพอดีฮัทซ้อมร้องเพลงอยู่ครับ
อ๋อเออคืออย่างนี้ครับคุณก็คือผมส่ง playlist ที่จะใช้แสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้ให้น้องฮัทแล้วครับไม่รู้ว่าน้องฮัทเขาส่งเขาเช็คหรือยังอะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับ
เพื่อดาวดวงนั้นมาฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
โอ้โหโอ้โห นี่นายยังร้องเพลงเพราะอยู่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เมื่อกี้พี่แต่เขาโทรมา เขาบอกว่าเขาส่งเพลงที่จะใช้ในคอนเสิร์ตมาให้แล้ว นายได้ฟังหรือยัง
โอ้โห ทั้งเช็ค ทั้งตรวจ ทั้งฟัง เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้ยจริงดิ
อ่ะ งงกันเองงง
โอ้ยงง
นี่นะ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักผู้ช่วยฉันอีกคนหนึ่ง
ผู้ช่วยเหรอ คนไหนอะ
ทางนี้ มานี่ นู่นเลย
โอ้โห
นี่ไง รถคันใหม่ของฉันเอง แค่เราใช้มือถือนี่นะ เชื่อมต่อผ่านช่องต่อ HDMI ระบบก็จะทำงานผ่านหน้าจอ Audio Display เพียงเท่านี้เนี่ยนะ ฉันเนี่ยก็จะได้ความบันเทิงอีกมากมาย
โอ้โห
ใช้งานง่าย สะดวกมากด้วย เป็นยังไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ
โอ้โหหล่อไปเลยอะ
โอ้ ไม่ต้องชมกันถึงนั้นเลยก็ได้
โอ๊ยตกหมดเลยนี่ พังหมดแล้วเนี่ย
เป็นอะไรบ้างไหมครับ
น้องฮัท ขอโทษนะจ๊ะที่ชนพอดีพี่เช็คงานให้สต็อปอยู่อะจ้ะ
อ๋อ งานยุ่งจริงนะครับ
ยุ่งมากจ้ะวันๆนี้นะจ๊ะสต็อปเนี่ยต้องทั้งซ้อมเต้นโชว์ตัวถ่ายรายการแล้วก็ยังมีอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะนี่ก็เพิ่งซ้อมเต้นเสร็จแล้วก็กำลังจะไปต่ออีกที่นึงอะวันๆหนึ่งเนี่ยต้องเดินทางเยอะมาก
พี่นมตาล
จ๊ะ
อ้าว
ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะ
พี่ฮาร์ท
ว่าไงคะ
นี่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Stop
โอ้จริงดิ
นี่อะ บอกว่า Stop เนี่ยจะเอาเพลงเนี้ยไปร้องบนคอนเสิร์ตเวทีของเรา เมื่อกี้ก็เพิ่งไปซ้อมเต้นมาจะบอกว่าท่าเลิศมาก มีความแบบ in trend สุดๆเลย
เออ
แต่ว่ามันมีความยากอยู่นะ หนูเลยต้องฝึกค่อนข้างเยอะเลยอะ
ทำไมอ่ะ ยากเหรอ
ยากค่ะ พอสมควร
ยากที่ไหนไหนลองโชว์ให้พี่ดูสักนิดนึงได้ไหม
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยโชว์เลยสต็อปซ้อมมาแล้ว
เออเอาเลย
งั้น
จัดมาจัดมา
เอาเบาๆนิด
เออเบาๆเลยมา
หน่อยๆก็ได้ อะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้ โห
ดีมาก
นี่มันจัดเต็มนี่นะ
เบาๆ
โอ้โห
เก่งจังเลยนะครับน้องสต๊อป
ขอบคุณค่ะ
นี่นายชมรถของน้องสต๊อปใช่ไหมครับ
ชมน้องสต๊อปเนี่ยแหละครับ
ตื่น ตื่น
ตื่น
อ๋อเออเออเออใช่เออชมรถของน้องสต๊อปเนี่ยแหละครับมันช่างอินเทรนด์มากๆเลยครับ
เนี่ยค่ะเพื่อนคู่ใจของสต๊อปเลย เพราะว่าสต๊อปเนี่ยมั่นใจในความปลอดภัยสุดล้ำอินเทรนด์ของรถคันนี้มากๆ ก็เหมือนกับสต๊อปเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเต้นท่ายากขนาดไหน ยังไงก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ยิ่งใกล้วันแสดงด้วยเนี่ย โอ้เรื่องความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งเลย แล้วพี่ฮัทกับพี่ก้อล่ะคะ
โอ้โห ทั้งโดนใจทั้งตรงใจเลยเหรอครับ
Yes ฮะอ๋ออ๋ออ๋อไม่มีอะไรจ้ะพี่แค่รู้สึกว่าเหมือนได้เจอรถที่ถูกใจตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายจริงๆอ่ะถูกใจก็เลยไหลเลยอ่ะ
ส่วนผมนะครับทั้งถูกใจทั้งตรงใจใช่สุดๆไปเลยเลยครับหมุนตัวเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หล่อ